เรื่องความมีวินัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถที่จะสร้างได้ นะฮะซึ่งการสร้างได้เนี่ยต้องสร้างแต่เด็ก นะฮะ ทำไม เวลาคนไทยไปเที่ยวสิงคโปร์เนี่ย ไม่กล้าทิ้งขยะลงพื้นนะ ไม่กล้าถ่มน้ำลายบนพื้น นะฮะเข้าห้องน้ำไม่ชักโครกสิงคโปร์ไม่ได้นะฮะ ทำไมเขาเวลาคนไทยไปสิงคโปร์ทำไมทำได้มีวินัย นะฮะ เราก็ต้องทำได้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะฮะเดี๋ยวเรื่องการศึกษาเดี๋ยวท่านกีนาเนี่ยคงจะเสริมต่อ ภูมิใจในชาตินะฮะ ซึ่งเขียนอยู่ในวรรคสี่เนี่ยภูมิใจในชาตินี่ไม่ใช่ว่าชาตินิยมข้างชาติอะไรแบบเยอรมันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ แต่เราต้องบอกเด็กเราว่า ประเทศไทยนี่มีดีนะฮะ มีรากฐานนะฮะมีวัฒนธรรมนะมีอารยธรรมมีภาษาพูดภาษาเขียนนะ มีทรัพยากรธรรมชาติมีแม่น้ำภูเขาทะเล ขนาดน้ำมันเนี่ยนะว่าไม่ค่อยมีก็ยังมีนะ แก๊สธรรมชาตินะฮะมีสิ่งที่สวยงามนะฮะเราต้องภูมิใจ ในชาติของเรานะฮะ ยกตัวอย่างอเมริกันเนี่ยเห็นไหมฮะเหตุการณ์ในวันวันเนี่ยคนยกคนชูธงชาติอเมริกัน ทั้งเมืองเลยเพื่อกระตุ้นความ ภูมิใจในชาติว่าเราไม่ยอมแพ้นะฮะท่านดูที่นิวออร์ลีนน้ำท่วมพายุแคทารีนามา คนชกชักธงชาติบ้านที่ถูกน้ำท่วม ความภูมิใจฮะ เวลาเราสอนเด็กเราเนี่ยไม่ต้องไปดูมากถามนักเรียน ในหมู่บ้านตำบลเราเนี่ยนักเรียนภูมิใจอะไรมั่ง ลองนึกสิจะมีตัวอย่างมากมายฮะโอ้โหลำธารเราก็สวยนะโอ้โหเรามีต้นไม้สวยอยู่ต้นหนึ่งนะต้นใหญ่สวยมากที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮะตอนหน้าซากุระไปถ่ายต้นซากุระสวยๆมาเหมือนกันฮะของเรามีดีๆอย่างเงี้ย ภูมิใจในชาตินะเรียนตามความถนัด